โอ้ย ทุกข์ทุกข์ทุกข์กุ้มกุ้มกุ้ม ข้าวก็บ่งาม ดินก็บ่ดี ปุ๋ยก็ต้องไปเป็นหนี้ซื้อมา
มีทางออกแล้ว
ที่
ดินแข็งแข็งอะนะก็ทำให้ดินนวลได้อ่าปุ๋ยก็ไม่ต้องซื้อ
อืม
ยาฆ่าแมลงก็ไม่ต้องฉีด
อืมเออ
ไปแลกกัน
ค่ะ
เราเริ่มเห็นความต่างใช่ไหม เรามานี่เราจะเห็นความต่าง ของแปลงที่งามกับแปลงที่ไม่งามเราจะได้รู้ว่าเออสภาพดินของที่นี่แม้เราจะ เอาสภาพดินของที่นี่มันเป็นดินทรายกับดินเหนียวใช่ไหม ดินทรายกับดินเหนียวเป็นหลักแล้วก็ไม่มีอินทรีย์วัตถุเอาแก้ด้วยการเอาอินทรีย์วัตถุมาใส่แต่ในขณะที่เรามาใส่เนี่ยเขายังอินทรีย์วัตถุเขายังไม่เข้ากันดีกับดินนะแล้วเขายังไม่เป็นดินร่วน พอเป้าหมายเราต้องทำให้เป็นดินร่วนแต่ตอนนี้ก็ต้องให้เวลาเขาเซตตัวทีนี้พอเขายังไม่เป็นดินร่วนเราก็แก้ไข คือเรารู้ว่าเขายังไม่เป็นดินร่วนคือเวลาปลูกพืชลงไปแล้วมันไม่ไปไม่มานะปลูกแล้วมันก็ค้างเลยตอนนี้เราก็เห็นว่าปลูกไปแล้วมันอยู่กับที่แล้วมันค้างเลยมันไม่ไปไม่มานะ นั่นแสดงว่า รากมันไปไม่ได้แล้วพอเราไปจับจับดูเราจะเห็นมันแข็งๆหน่อยเนี่ยมันจะไปปลูกอะไรขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
นี่เราผสมแล้วนะเนี่ยผสมแล้วนะเนี่ยแต่ถึงกันนั้นมันก็
มันก็ยังแข็งอยู่บางส่วน
โอ้โห ยังแข็งโป๊กอย่างเงี้ยดูได้นะ <laughs> นี่เอามาจากแปลงเลยเนี่ยนี่แข็งอย่างนี้เลยแข็งอย่างนี้เลย
ข้างบนก็เป็นแบบนี้
มันจะไปงามยังไงมันจะไปได้ยังไงอ่ะนี่แข็งโป๊กอย่างเงี้ยนี่นี่นี่แข็งอย่างเงี้ย นี่นี่คือตัวที่ ทำให้รากมันไปไม่ได้นะแข็งกันอย่างเงี้ยรากมันไปไม่ได้แต่มันก็ดีขึ้นมากว่าเดิมนะแต่ว่ามันก็ยังแข็งอยู่ ใช่ไหมมันยังไม่เข้ากันได้ดีเพราะฉะนั้น ปลูกมันก็ไม่ได้กินแหละอย่างเงี้ยมันไม่ได้กินแน่นะนี่เป็นดินที่มันยังพอไม่มีน้ำก็แข็งโป๊กเลยพอได้น้ำก็เหนียว ละลายแล้วอันนึงก็ละลายอันนึงก็เหนียว นะโอเคนะมันก็ยังใช้ไม่ได้มันยังรอรอรอเข้าที่เข้าทางรอเซตตัวอาจจะต้องรดน้ำได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยหรือว่าได้เซตตัวกว่านี้ ในระหว่างนี้เราก็ใช้วิธีเราก็ต้องไปขุดนะเราต้องไปขุดลงไปนะแหวกหลุมลงไปกว้างยาวลึกประมาณคืบหนึ่งนะเราก็ต้อง ขุดกว้างยาวลึกประมาณคืบหนึ่งโดยประมาณนะประมาณสิบเซนแล้วก็เอาดินดีมาใส่ซึ่งในตรงนี้มันก็มีดินดีอยู่แล้วดินดีที่อินทรีย์วัตถุที่หมักกันได้ที่แล้วเนี่ยนะก็เอาอินทรีย์วัตถุที่หมักกันได้ที่นี่เป็นดินดี นี่ต้องขุดลงไปอย่างนี้แล้วก็ใส่อินทรีย์วัตถุไปให้เยอะนะครับต้องเอาประมาณสักสิบเซนนะถ้าให้ดีนะกว้างยาวลึกสิบเซน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นข้างล่างไหมเห็นข้างล่างไหมมันเต็มไปด้วยดินเหนียวอ่ะนั่นแหละมันไปชนตรงนั้นปุ๊บมันไม่ไปไม่มาเลย นั่นแหละ ในกว้างยาวลึกประมาณสิบเซนอย่างนี้แล้วก็ใส่นะอินทรีย์วัตถุไปใส่ดินดีเข้าไป ดินที่คลุกกับอินทรีย์วัตถุแล้วเข้าที่เข้าทางจนกลายเป็นดินร่วนแล้วนะก็ใส่ลงไป นะแล้วเราค่อยปลูก นะมันถึงจะได้กิน นะไม่งั้นเนี่ยเนี่ยความมหัศจรรย์นะที่นี่ปลูกถั่วอะไรจะเป็นถั่วเหลืองหมดเลย อืม นี่มหัศจรรย์มากเลยปลูกแล้วก็ถั่วเหลืองหมดเลยเนี่ย อ๋อมันใบเหลืองมันจะตายไงอืมปลูกอะไรก็เป็นถั่วเหลืองหมดถั่วอะไรก็จะเป็นถั่วเหลืองทั้งหมดเลยนะเมื่อใครขาดแคลนถั่วเหลืองมาปลูกที่นี่นะรับรองเหลืองทุกชนิด ในระหว่างนี้เราควรจะเอาดินดีนี่มาใช้ก่อน ระหว่างนี้เราก็เอาดินที่เข้าที่เข้าทางนี่มาใช้ก่อนทำแบบนี้ไปก่อนแหวกออกไปประมาณกว้างยาวลึกสัก คืบหนึ่งหรือสิบเซนแล้วก็ค่อยปลูกลงไปนะเพื่ออะไรเพื่อให้พืชเนี่ยตั้งหลักได้เขาได้กิน เขาได้กินธาตุอาหารที่พร้อมแล้วนี่ก่อนเขาก็จะเจริญเติบโตได้พอรากเขาแข็งแรงเขากระจายรากออกไปทีนี้ พอถึงเวลาหนึ่งนะใช่ไหมเราลดน้ำไปเรื่อยๆพวกนี้เขาจะเริ่มเซ็ตตัว ดินพวกนี้เขาจะเริ่มเซ็ตตัวกับอินทรีย์วัตถุที่จะเปื่อยมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยพอรากเขาผ่านจากดินดินดีนี่ไปเนี่ยเขาจะไปกินนั่นนี่แหละทีนี้เขาก็จะไปกินดินที่ ไปกินปุ๋ยที่มัน ที่มันตอนนี้มันยังไม่เป็นปุ๋ยเท่าไหร่ <laughs> มันก็จะ พอพวกนี้ก็จะเซ็ตตัวกลายเป็นปุ๋ยขึ้นมานะพอรากไปถึงก็ กินธาตุอาหารตอนนี้หมดก็มากินตัวนี้ต่อมันก็จะเซ็ตตัวได้เพราะว่ามันจะมีน้ำเข้ามาหล่อเลี้ยงไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเริ่มเซ็ตตัวไปเรื่อยๆ นะให้มันมีอาหารกินก่อนว่างั้นเถอะยัง มันดินยังไม่ดีพอแล้วจากนั้นมันก็จะกลายเป็นดินดีพวกนี้จะปรับไปอย่างนี้เรื่อยๆ